เจ็ดผลปีศาจที่แม้แต่ฮาคิเกราะระดับสูงนั้นก็ไม่สามารถป้องกันพลังเหล่านี้ได้นับว่ามีแต่ผลปีศาจโกงๆด้วยกันทั้งนั้นเลย สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงพลังจากผลปีศาจที่แม้แต่ฮาคิเกราะระดับสูงนั้นก็ไม่สามารถที่จะต้านทานหรือป้องกันได้ครับจากการที่เราเห็นการต่อสู้ระดับจักรพรรดินั้นเราก็ได้รู้เพิ่มเติมครับว่าเฮ้ยฮาคิเกราะที่แม่งแบบสูงสูงคนที่มีฮาคิเกราะแบบแข็งแกร่งมากๆนะครับสามารถป้องกันพลังพิเศษจากผลปีศาจได้นะครับอย่างเช่นตัวลอเองเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนย้ายไคโดและบิ๊กมัมได้เพราะว่าไคโดและบิ๊กมัมนั้นมีฮาคิเกราะที่สูงโคตรนะหรือตัวลอเองครับสามารถใช้ฮาคิเนี่ยในการหักล้างพลังพิเศษจากผลปีศาจที่ด็อกคิวเนี่ยเปลี่ยนให้ลอนั้นกลายเป็นผู้หญิงได้นะเรียกว่าคนที่มีฮาคิเกราะสูงๆนั้นครับมันสามารถต่อต้านสามารถป้องกันพลังพิเศษจากผลปีศาจได้อย่างดีเยี่ยมเลยแต่รู้ไหมครับว่าต่อให้ฮาคิจะสูงสักแค่ไหนจะแข็งแกร่งสักแค่ไหนครับแต่ก็ยังคงมีผลปีศาจบางรูปแบบเหมือนกันมีพลังพิเศษบางรูปแบบเหมือนกันนะครับต่อให้มีฮาคิเกราะขั้นสูงแล้วก็ตามทีก็ยังไม่สามารถป้องกันพลังพิเศษพวกนี้ได้นะในการต่อสู้ระดับสูงที่เราเห็นแน่ๆอยู่แล้วครับว่าบิ๊กมัมเนี่ยไม่สามารถป้องกันการส่งถ่ายขั้วแม่เหล็กของยุทธัสกัปตันคิดจากการที่คิดนั้นใช้พลังพิเศษจากผลปีศาจที่ตื่นแล้วนะครับโดยท่านี้ของคิดชื่อว่าท่าแอสไซครับเป็นการที่คิดเนี่ยทำการมอบหมายหรือว่ากำหนดขั้วแม่เหล็กให้กับเป้าหมายนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าบิ๊กมัมเองเนี่ยก็โดนกำหนดขั้วแม่เหล็กไปนะครับแล้วคิดนั้นก็จะสั่งให้แม่เหล็กที่เป็นขั้วตรงข้ามกันเนี่ยดึงดูดวัตถุต่างๆนามาโจมตีบิ๊กมัมครับกับอีกรูปแบบหนึ่งครับพลังจากผลปีศาจที่ตื่นแล้วของลูฟี่ครับโดยพอลูฟี่ใช้เกียร์ห้าเนี่ยมันก็ส่งผลให้อิทธิพลนะครับสภาพแวดล้อมหรือแม้แต่บุคคลรอบข้างนะครับกลายเป็นยางแล้วก็มีบรรยากาศความสนุกสนานผสมเข้าไปด้วยครับในตอนที่ลูฟี่ต่อสู้กับไคโดอ่ะคือไคโดเองเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลจากเกียร์ห้าของลูฟี่ด้วยครับร่างกายของไคโดนั้นกลายเป็นยางร่างกายของไคโดนั้นมีสภาวะเหมือนกับภาพวาดนั่นเองอะนะแต่นี้ก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้ครับการที่ไคโดได้รับอิทธิพลเกียร์ห้าของลูฟี่ไปเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเชิงสร้าง damage หรือว่าทำร้ายไคโดโดยตรงนะครับอ่ะมันก็แค่เปลี่ยนลักษณะร่างกายของไคโดไปตามอิทธิพลของลูฟี่ก็แค่นั้นนะนะผลปีศาจเมโลเมโลของแฮนค็อกก็เป็นอีกหนึ่งผลปีศาจที่ร้ายกาจมากๆครับแล้วแม้แต่ฮาคิเกราะขั้นสูงเองครับผมต่อให้ฮาคิแม่งจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่น่าจะสามารถต้านทานเสน่ห์ความน่าหลงใหลของแฮนค็อกได้นะครับในตอนที่กลุ่มดำมีการปะทะกับแฮนค็อกครับระดับแม่ทัพจักรพรรดินี่ก็ถูกทำให้กลายเป็นหินไปถึงสองคนเลยนะ ทั้งวาโกช็อตแล้วก็เดวอนนะตัวโดดดำเองเนี่ยยังไม่กล้าเสี่ยงกับแฮนค็อกเลยด้วยซ้ำไปครับโดดดำเองเนี่ยยังยอมรับเลยครับว่าพลังความสามารถเสน่ห์อันน่าหลงใหลของแฮนค็อกนั้นคงไม่มีใครต้านทานได้หรอกนะจะสังเกตได้อย่างหนึ่งครับว่าไอความสามารถพลังที่ฮาคิเกราะขั้นสูงนั้นเนี่ยไม่สามารถต่อต้านหรือป้องกันได้นะครับมันจะเป็นพลังประเภทที่ไม่ได้ส่งผลทางกายภาพโดยตรงไม่ได้เป็นพลังที่แบบใช้โจมตีโดยตรงนะอย่างเช่นแฮนค็อกเองก็เป็นพลังในลักษณะที่โจมตีทางด้านความรู้สึกนะครับทำให้ศัตรูหวั่นไหวรู้สึกหลงไหลแล้วก็ถูกสาปให้กลายเป็นหินได้พลังแม่เหล็กของคิดนั้นไม่ได้เป็นการโจมตีโดยตรงเหมือนกันครับเพราะว่า ไอตัวคิดเองเนี่ยกับการใช้ท่าแอสไซนะครับคิดเนี่ยก็แค่ทำการมอบหมายความเป็นขั้วแม่เหล็กนะฮะมอบหมายเป้าหมายในการดึงดูดแม่เหล็กให้กับคนคนนั้นครับมันไม่ได้เป็นการโจมตีโดยตรงนะครับเออมันก็เลยสามารถใช้ได้ผลนะฮาคิเกราะขั้นสูงก็ป้องกันพลังพวกนี้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าไปดูผลปีศาจอย่างอื่นแล้วผลปีศาจที่น่าจะเข้าเงื่อนไขในลักษณะนี้เหมือนกันนะครับก็อย่างเช่นผลปีศาจมาโตมาโตของฟานเดอร์เดเคนครับเออมันก็มีความคล้ายคลึงตรงที่ผลปีศาจนี้เนี่ยจะทำการล็อกเป้าหมายให้เป็นเป้าโจมตีนั่นเองครับเมื่อฟานเดอร์เดเคนสัมผัสทำการ mark เป้าหมายล็อกเป้าหมายได้แล้วเนี่ยอาวุธต่างๆนานาที่ฟานเดอร์เดเคนปาไปนะครับมันก็จะวิ่งเข้าหาเป้ายังกับเป็นจรวด missile ติดตามยังไงอย่างนั้นเลยนะอ่ะพลังอันนี้นะครับผมฮาคิเกราะขั้นสูงคาดว่าก็ไม่น่าจะสามารถป้องกันการ mark ได้นะครับแต่ถ้าเป็นพลังลักษณะนี้ครับเออถ้าเกิดว่ามีฮาคิเกราะขั้นสูงจริงมีฝีมือที่ดีจริงนะครับมันก็พอที่จะมีวิธีรับมือได้อย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับตอนที่ลูฟี่ปกป้องชิราโฮชินั่นแหละครับถ้ามีอาวุธปามาโยนมาโจมตีมาก็แค่ปัดป้องอาวุธนั้นหรือว่าต่อยอาวุธชิ้นนั้นให้กระเด็นไปเท่านั้นก็พอครับส่วนพลังที่โจมตีแล้วก็ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกแล้วก็คิดว่าฮาคิเกราะขั้นสูงไม่สามารถที่จะป้องกันได้เหมือนกันก็คือพลังของเพโลนาครับผลปีศาจโฮโลโฮโลจะทำให้เป้าหมายนั้นมีความรู้สึกที่กลวงโบมีความรู้สึกที่ว่างเปล่ามีความรู้สึกที่ติดลบซะจนหมดสภาพการต่อสู้ไปเลยนั่นเองนะบอกเลยครับว่าเป็นพลังที่โคตรโกงครับผมคือโดนเข้าไปทีนี่แม่งนอนร้อยเขาเชือดอย่างเดียวได้เลยนะ <laughs> กับพลังอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการส่งผลกระทบต่อระบบประสาทครับก็คือแก๊สหลอนประสาทของซีซ่าคลาวครับโดยเราจะเห็นว่าซีซ่าคลาวเนี่ยเคยใช้แก๊สหลอนประสาทนั้นในการเล่นงานคาตาคุริแล้วก็โอเว่นมาแล้วด้วยนั่นเองครับสองคนนี้เนี่ยตอนแรกก็จะโจมตีเจอบ้าจะเล่นงานพวกเจอบ้าครับแต่ว่าโดนแก๊สพิษหลอนประสาทของซีซ่าเข้าไปนะผม ไปไปมาๆครับผมหลอนเนี่ยเบลอนะครับผมเสพมากไปนิดนึงครับหันมาต่อยปากกันเองกันซะอย่างนั้นนะและแน่นอนครับว่าพลังที่เราเห็นกันชัดๆอยู่แล้วครับว่าต่อให้ฮาคิเกราะนะครับผมจะขั้นสูงจะแข็งแกร่งแค่ไหนครับก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีการสร้าง damage ที่ทำร้ายศัตรูจากภายในได้ครับเรียกว่าเป็นการโจมตีในลักษณะเจาะเกราะนั่นเองนะ <laughs> ก็อย่างเช่นการโจมตีของลออะไรแบบนี้นะครับที่ลอเนี่ยใช้ท่าช็อควิลเล่นะครับคือโจมตีแต่ละทีแต่ละดอกนะเปรี้ยงปร้างเข้าไปนี่บิ๊กมัมที่ถึงกับร้องลั่นจากนะหรือแม้แต่การที่คิลเลอร์นะเออเคยใช้ท่าคามาโซนิกเป็นการโจมตีแบบคลื่นเสียงนะผมโจมตีทำร้ายไคโดจากภายในและอีกแบบหนึ่งครับฮาคิแข็งแกร่งมากใช่ไหมครับก็ต้องวัดกันด้วยฮาคินะครับผมเชกเช่นเดียวกับที่ลูฟี่นั้นเผชิญหน้ากับไคโดครับใช้ทั้งฮาคิเกราะขั้นสูงแล้วก็ฮาคิราชันขั้นสูงในการใส่เดี่ยวกับไคโดนั่นเองนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นั่นเองครับผมอ่ะมาพูดคุยกันครับว่าฮาคิเกราะขั้นสูงนั้นครับป้องกันพลังรูปแบบไหนไม่ได้บ้างนะก็จะพูดถึงอ่ะที่เราเคยเห็นแน่ๆตามเนื้อเรื่องนะครับว่าพลังรูปแบบนี้ลักษณะนี้ต่อให้คนที่มีฮาคิเกราะขั้นสูงอย่างไคโดบิ๊กมัมนะครับอ่ะก็ไม่สามารถป้องกันได้ครับแล้วก็วิเคราะห์เพิ่มเติมไปนะครับว่า พลังที่มีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็น่าจะเป็นพลังที่สามารถเอาชนะฮาคิเกราะขั้นสูงได้มีพลังอะไรบ้างในคลิปนี้นะโดยในคลิปนี้ถ้านับแยกออกมาเป็นลายผลปีศาจนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดผลปีศาจนะจะมีผลปีศาจแม่เหล็กของคิดนะผลปีศาจล็อกเป้าของฟันเดอร์เดเคนผลปีศาจเมโลเมโลของแฮนค็อกผลปีศาจโฮโลโฮโลของเพโลนาผลปีศาจนิกะของลูฟี่ผลปีศาจโอเปโอเปของลอแล้วก็ผลแก๊สของซีซ่านั่นเองอ่ะแต่เพื่อนๆใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้อีกเช่นเคยนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปที่เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ